ตัวร้ายคือตัวไหนเนี่ย
สีแดงกับสีดำ
ไหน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 อ๋อนี่เขาเรียกตัวร้ายอ๋อเพราะมันใส่หมวกแปลกๆว่านี่หมวกรูปอะไรเนี่ย มันมีเป็ดหรืออะไร
มีหมวกฟลามิงโก้กับหมวกคาวบอย
โอ้
สวัสดีครับวันนี้พี่เชมจะมารีวิว Among Us กัน
ไหน อามองอัสไหนดูสิ โอ้โหนี่เขาชื่อว่า อามองอัสใช่ไหมพี่เชมเนี่ย โอ้โหมีตัว ใหญ่แล้วก็มีตัวเล็กด้วยอ่ะ
ตัวใหญ่ยังไม่ครบ
ตัวใหญ่ยังไม่ครบใช่ไหมครับโอ้โห
ขาดสี่ตัว
ขาดกี่ตัวแล้วลูก
สี่ตัว
ขาด4ตัวโอ้โห มันน่ารักจังเลยนะ
ตัว
ตัวมันอ้วนๆมากเลยมันมีความสามารถพิเศษยังไงอามองอัสอะ
Among Us จะมีฆาตกร1 2 หรือ 3 คนได้ แต่คนดีจะมีไม่ถึง7คนก็จะมีฆาตกรก็คนดีก็จะมีบางครั้ง9 8 9 1 ถึง 9 คนนะคนดี
โอ้ไหนไหนไหนมาดูสิ
บางครั้งก็1 ถึง 8 บาง
ตัวไหนมันเป็นยังไงบ้าง หุยแม่อยากดูตัวใหญ่ๆอ่ะ อยากดูตัวใหญ่ว่ามันชื่ออะไรบ้างอะพี่เชม
อยากเริ่มจาก
เริ่มจากตัวสีเหลืองก่อนสีเหลืองก่อนอยากดูสีเหลืองก่อน
สี ฟ้า อ๋อสีเหลือง สีเหลืองเป็นใส่หมวกด้วยใส่หมวกดวงจันทร์
ดูสิ ใส่หมวกดวงจันทร์ไหนดวงจันทร์หมวกเป็นไงอะทำไมตั้งชื่อว่าหมวกดวงจันทร์
เพราะว่ามีรูปดวงจันทร์อยู่ตรงนี้
อ๋อไหนแกะออกได้ไหมลูกแกะออกได้ไหม
ได้ครับปิ้ง
ปึ้ง
แต่ยังแกะได้อีกอยู่นะ
โอ้โหข้างในเป็นอะไรเนี่ย
ยังไง เนื้อสีน้ำตาล
โอ้โหนี่มันเป็นกระดูกด้วยเนี่ยไหนดึงออกมาที่ดึงได้ไหมดึงได้ไหม
เนื้อสีน้ำ
ดึงได้ปะโอ้โห
ที่ นี้ไม่มีอะไรแล
โบเบเล้ยโอ้โหสีเขียวมันสะดุดตามากเลยนะมันคือตัวอะไรอะลูก
ว หัวมันฮอทดอกมากเลย
ไหนหัวมันเป็นยังไง
ฮอทดอกค่ะ
อ๋อมันเป็นรูปฮอทดอกโอ้ไหนแกะออกมาดูได้ไหมแกะออกมาได้ปะ โอ้โหไหนไหนดูดิฮอทดอกมันเป็นไงพี่เชมโชว์ใกล้ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ฮอทดอกโอ
ฮอทดอกไส้กรอก
้ อ๋อแล้วก็เอาประกอบเข้าไปใส่ในหัวของมันแล้วก็ปวดออกมาโอ้โห
เนื้อสีเขียวเหมือนกัน
เนื้อมีสีอะไรลูก
สีเขียว
สีเขียวโอ้โห
สีเขียวเจ๋ง
เจ๋งเจ๋งเจ๋งแต่มันไม่ เนื้อของมันเป็นออกฟ้าฟ้านะมันไม่ใช่เขียวนะลูก
เหมือนฟ้าผสมเขียวอ่ะ
อะไรนะ
เหมือนฟ้าผสมเขียว
เออใช่ใช่ใช่ โอ้นี่คือสีชมพูหมวกมันเป็นอะไรเขาออกแบบมาเป็นยังไงหมวกของมันเนี่ย มัน
นี่ตรงนี้ใส่หน้ากากแมส
หน้ากากแมสโอ้โห มันเท่มากมันกลัวโควิด
มันกลัวโควิด
<laughs> ไหนไหนถอดหมวกมันสิลูกถอดหมวกมันดู ตึ้ง
ห
โอ้โห
มวกกันหนาว
หมวกกันหนาวใส่หมวกกันหนาวด้วยแกะออกมาด้วยกระดูกมันจะเป็นสีอะไร
สีครีม
โอ้ ไหนดึงออกมาดู ดึงออกมาดูโอ้โหเป็นสีครีมเห็นไหมเห็นไหมข้างในนี่โบเบเลยโอ้โห โอ้นี่กันอยากรู้ว่าสีดำเนี่ย ข้างในมันจะเป็นยังไงนะ มาดูกัน
สีดำเป็นตัวร้าย
สีดำเป็นตัวอะไร
ตัวร้าย
ตัวร้ายไหน หมวกมันเป็นแบบไหน หมวกเป็นแบบไหน
คาวบอย
อ่ะหมวกมันเป็นอย่างนี้
และก็ดูข้างในนะเตรียมตัวดูว่าเป็นสีอะไร
แล้วก็ สีอะไร
สีแดงแต่มันกลับด้าน
เอ้าทำไมมันกลับด้าน ดึงกระดูกออกมา โอ้กระดูกสีขาว โอ้ อุ้ยตัวนี้สีอะไร สีส้ม สีส้ม อยากรู้ข้างในสีส้มเป็นอะไร
สีส้มใส่หมวกสีดำ
สีส้มใส่หมวกสีดำ โอ้โห หมวกมันเหมือนกระทะเลยอะ
มันชอบทำอาหารมันก็เลยใส่หมวกเหมือนกระทะ
โอ้โห มันชอบทำอาหาร
เป็นหมวกกระทะกันแดด
โอ้โห กันแดดได้ด้วย แกะออกมาสิ ข้างในมันจะเป็นสีอะไร
ดูดิมันกระดูกข้างในจะเป็นสีอะไร
ไหน โอ้โห ทำไมมันเป็นสีฟ้าล่ะเนี่ย โอ้โห สีมันดูสดมากเลยอะโอ้โห สีสวยเนาะ
ชอบกระดูกสีนี้ที่สุดเลย
เออ มองอัดอย่างเยอะเลยอะ
ตัวต่อไปจะเอาอะไรครับสีอะไรครับ
ต่อไปอยากรู้จักไอเนี่ย ตัวสีฟ้า ตัวสีฟ้าเลยน่าสนใจ ตัวสีฟ้าเนี่ย
มันมีผม
มันมีผมด้วย โอ้โห ทรงผมอย่างเท่ เซ็ตผมด้วยนะเนี่ย แล้วมันเป็นตัวดีหรือตัวร้ายลูก
ตัวดีครับตัวเดียวเหมือนสีเหลืองเลย
อ๋อมันเป็น อ๋อ ตัวสีเหลืองก็ตัวดี ไหนไหนตัวร้าย ตัวร้ายคือตัวไหนเนี่ย
สีแดงกับสีดำ
ไหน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 อ๋อ นี่เขาเรียกตัวร้าย อ๋อ เพราะมันใส่หมวกแปลกๆว่านี่หมวกรูปอะไรเนี่ย มันมีเป็ดหรืออะไร
มีหมวกฟลามิงโก้กับหมวกคาวบอย
โอ้ฟลามิงโก้กับคาวบอยด้วย โอ้โห นี่คือตัวร้ายใช่ไหมเนี่ย
ดูนี่
เอา โอ้โห กระดูก กระเดี่ยวมันหลุดออกมาได้ไงล่ะเนี่ย โอ้โห ครีม สีครีมตัวนี้ข้างในจะเป็นสีอะไรนะ น้องๆมาทายกัน ไหนดูสิ พี่เชมแกะดู
นี่หมวกกล้วยเหมือนกัน
ดูหมวกมันก่อน โอ้ หมวกกล้วยน่ารัก ไหนแกะออกมาดูสิ
3 2 1แกะ
ว้าว
เนื้อสีแด
เป็นสีแดงโอ้โหไหนไหนไหน
ง เหมือนสีดำเลยอ่ะ เหมือนสีดำเลย
โอ้ดึงกระดูกมันมาดูสิ ดึงมาดูสิ พี่เชมดูสิ สีแดง
สีแดงเหมือนกันเลย
อ๋อ สีเหมือนกันเลยอะโอ้โห ไหนไหนดูตัวสีแดงสิข้างในมันจะเป็นสีอะไรล่ะทีเนี้
เป็นตัวร้าย
ย ตัวร้ายใช่ไหม
หมวกฟลามิงโก้
ไหน ไหนหมวกของมัน
ฟลามิงโก้
โอ้ หมวกมันน่ารักจังเลย แต่มันเป็นตัวร้ายแล้วมันคิกขุมากเลยนะ หมวกฟลามิงโก้เนี่ย
ดูดิเนื้อเป็นสีชมพู
ไหนอะโอ้โห สีชมพูเลย โอ้ น้องๆผู้หญิงน่าจะชอบนะเนี่ยเนาะ เรามาดูตัวเล็กกันดีกว่า โอ้โห ตัวเล็ก ไหนไหนไหน ตัวเล็กมันมีกระดูกหรือเปล่า
ไม่มีครับ
โอ้โห นี่มันเป็นอะไรอะ
เลโก้อมองอัส
จริงป่ะ โอ้โห เลโก้ Among Us มันยืนอยู่ที่แบบ คนละจุดนี่มันทำอะไรเนี่ย ตัวนี้มันทำอะไรพี่เชม
มันทำภารกิจทุกตัวเลยครับ
อันนี้มันอ่านคอมพิวเตอร์หรืออ่านอะไรเนี่ยหนังสือป่ะ
ไม่ใช่ครับมันทำคอมพิวเตอร์
ไหนตัวไหนนำเสนอตัวไหน
ตัวสีส้มกำลังทำงาน ดาวน์โหลดไฟล์
อ๋อ
ที่ตัวเองอยากได้
อ๋อ อันนี้มันคล้ายๆแบบแครอทนะแม่หอยว่ามันออกแบบไหมคล้ายแครอทไหนพี่เชมดึงออกมาสิ
ใช่ หมวกมันก็เหมือนสีแครอทเลยอ่ะ
ไหนไหนมาดูใกล้ๆหน่อย
อยากนั่งเก้าอี้
มันคล้ายๆแครอทนะน่ารักดีโอ้ย ตัวเนี้ย หัวมันหายไปไหนอ่ะไหนไหนไหนพี่เชมเอาออกมาดูสิ
ตัวนี้อยู่ในห้องนอน
ดึงมายกขึ้นมา ตัวนี้ไหนหันหน้ามาดูหน่อย
อันนี้คือห้องพยาบาล มันจะเอาไอ้มันจะมีที่สแกนตัวด้วยแต่มันเป็นคนดีตัวนี้มันต้องไปสแกนตัว
อ๋อ
แต่ที่สแกนตัวมันต่อไม่ได้เพราะว่าที่สแกนตัวมันไม่มาในชุดเลโก้
อ๋อ โอ้โหเดี๋ยวแล้วตัวนี้บ้างตัวนี้บ้างตัวนี้ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยนี่นี่ตัวเนี้ย
นี่อยู่ในห้องทิ้งขยะ
เนี่ยคือ ตัวเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคือห้องอะไรอ่ะ มันห้องอะไร
ห้องทิ้งขยะครับ ตรงนี้จะเป็นขยะ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่เติมน้ำมันเป็นห้องเติมน้ำมัน แล้วก็มีขยะให้ทิ้งครับ
โอ้โห มีทั้งห้องเติมน้ำมันแล้วมีที่ทิ้งขยะด้วยแล้วตรงเนี้ยมันคืออะไรเนี่ยที่มันจับอยู่เนี่ยสีขาวเนี่ย
อันนี้เป็นที่ดึงขยะลงครับปิ้งขยะก็จะหล่นออกมาจากยานอวกาศเปร่งเลย
อ๋อปิ้ง โอ้โห มันเจ๋งนะเนี่ยนะ
มันจะมีเพชรออกมาด้วยเพชรก็เป็นขยะ
อ๋อ โอ้โห มีอะไรนะ
เพชร
เพชรกลายเป็นขยะได้ไงคุณ
เพราะว่า Among Us มันไม่ช่วยเพชร Among Us คิดว่าเพชรน่าจะเป็นขยะ
เอา
<laughs>
ต่อไป
ต่อไป
ตัว นี
ตัวสีเขีย่ว
สีนี้เลยสีนี้
ตัวนี้เหมือนมันกำลังดึงอะไรก็ไม่รู้น่าจะ
ไหนไหนขอดูขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ซ่อมไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไหน อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ใช่ห้องไฟฟ้าด้วย
นี่มันคล้ายๆห้องบังคับเลยนะเนี่ย ใช่ไหม มันเป็นห้องเหมือนบังคับอะเป็นห้องบังคับแน่ๆเลยเนี่ย ใช่ไหม
เป็นห้องที่แบบน่าจะเป็นห้อง 02
ตรงเนี้ยมันปุ่มเนี้ยมันใช้งานยังไงอะปุ่มเนี้ยพี่เชม
มันจะใช้งานโดยการ บางครั้งมันก็สามารถดึงขยะไปยังที่
อ่า
ทิ้งขยะ
อ
เนี่ย
ืม
มันจะดึงขยะตรงนี้จะเป็นที่ดึงขยะครับ
โอ้โห ดูซิดูซิ
ยันลงไปตรงนี้
เฮ้ยมันน่ารักดีนะเนี่ยนะ
มันก็จะหล่นมาตรงนี้
ดูดิ ดูดิ โอ้โหดูสิ โอ้โหนี่นี่
ตรงนี้มันเหมือนที่สแกนตัวเลยแต่ที่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันเหมือนไฟตรงนี้
เออ มันสวยดีนะ โอเค ใช่
ตัวสุดท้ายแล้
ไหนขอดูหน่อย
ว
ตัวสุดท้าย
ทำงานอยู่
ตัวนี้กำลังทำอะไร โอ้โหมันดูงานยุ่งมากเลย
ทำงาน
มันดูจอคอมพิวเตอร์ตลอดเลยน้องๆ ดูสิ โอ้โห มันน่ารักจังเลยเนี่ย
ใส่หมวกกัปตันเหมือนกันกับตัวดำเลย
ว้า เออ ดูสิ โอ้โห เป็นฝาแฝดเลยเนี่ย เออน่ารักจังเลย
<laughs> คลิปนี้เผอพอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูคลิปเราทุกๆวันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กับตัวนี้ดีกว่า ตายตัวนี้ตายกระเด็นเลย
ไหนอะ <laughs> มันกระเด็นไปเลยเหรอโอ้โห
หมวกหลุดด้วย
หมวกหลุดอีกต่างหาก
ตัวนี้เป็นตัวร้าย
อ้าโอ้โห
ตบไว้ตรงนี้
โอ้โหมันดูน่ากลัวเหลือเกินเออ